งดินมันจะเป็นกรดหมด
ขนาด ต้นไม้เหลืองยังเป็นอย่างนี้ได้
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นละ
พี่กลับมาเมืองกาญกันเดี๋ยวพี่เอาเงินให้
ก็ต้องย้ายที่อยู่เรื่อย ทีนี้คนปลูกแตงไม่ปาก
นะ
ไม่มีปัญหาครับ
ย้ายที่เพราะมันต้องตั้งนั่งร้านใหม่ทุกที
ต้นไม้ใบเหลืองยังเป็นอย่างนี้ได้
เขาอยากจะทำซ้ำปกติทำครั้งแรกไม่มีเชื้อราพอทำครั้งที่สองเริ่มแล้วพอแตกใบเนี่ยแตกเบี้ยเนี่ย
มาตอนแรกเต็มอยู่มันเป็นอย่างนี้
จะขายต้นแล้ว
ใบสองใบเริ่มมีเชื้อรามาละจบ ฝนกระแทกเข้าที่
ขายตอน
จริงๆอะเจ๊ไม่น่าขึ้นมานะเจ๊
สองทีเลิก เอาผ้ายางคลุมก็แล้วอะไรก็แล้ว
ไม่น่าขึ้นมาหา
แ
ไม่
ผมธรรมดาถ้าขึ้น
ต่ถ้าใช้ของเราไม่ต้อง
ไม่เป็นรีสอร์ทนะ
ไม่ขึ้นมาหาผมเนี่ยรีสอร์ทผมเกิด 3-4 หลังแล้ว
เลยครับ
โอ้หมดหลายล้านแล้ว
แต่ถ้าพื้นดินเสียหายมากๆใช้ 3-4 เม็ดฉีดพ่นที่พื้นดินก่อน
ผมจะหมดไปแล้วผมต้องติดหนี้เขาอย่างน้อยๆหลายๆล้านแล้วนะ
หลายหลายล้าน
ตอนที่ฉีดที่พื้นดินหมายถึงว่าไม่มีต้นไม้
เนี่ยสบายใจแล้ว
เพราะตั้ง
ไม่มีต้นพืชนะ
ที่ไปจดทะเบียนเนี่ยไอ้นั่นไว้เนี่ย
ต้น เงาะต้นนี้ต้นทุเรียนต้นนี้ลำไยต้นนี้กำลังจะตาย 4 เม็ดน้ำ20
จดไว้นานแล้วปีที่แล้วอะ สหกรณ์เกษตรไทย
ลิตร
เนี่ยที่จดไว้ที่
ลาด
เขาจะตั้งรีสอร์ท
แรกพี่จะทำอยู่ข้างล่างโคนต้นเลย
รอบๆโคนต้นเนี่ย
เลย
ถูกต้องครับ
ก็คือไม่ได้ทำเลยจดไว้
สี่เม็ดต่อน้ำ
4 เม็ดต่อน้ำ 20 ลิตร
แต่ทีนี้ว่าใบ อะไรให้ทางนี้ไปเรียน
เพราะกว่าเราจะปลูกมัน10 ปี 20 ปีเนี่ยแล้วมาตายเฉยๆเนี่ยเราขาดทุนเป็น
เคมีเรียนอะไรคือ หมดทุกอย่างแล้วงี้ ก็คือ
ฉีดกี่
แสนๆนะ
ไม่ยังไม่ไปทางการเนี่ยคือมันจะหา
วัน ฉีดกี่วันแล้ว
ไอ
วิธีการก้าวไป
ค่อย
นี่หมายถึงว่า
หลายอย่าง
ดิน
แล้วเดี๋ยว
กำลังจะ
เสีย
กลับมาจากเมืองการมาหา
ดินเสีย
อ่า
ผมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
ครั้งเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าฉีดอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือ1 แคปซูลน้ำ 3เป้
ไปหาวิธีการที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยคนมาดูงานที่บ้านน้องผมเนี่ยเยอะมาก
1แคปซูลน้ำ3 เป้
ไปดูงานมันออกมาว่า
สามเป้ก็คือ 60 ลิตร
ถูกแต่ถ้าเป็นพืชผักระยะสั้นผักกินใบผักกาดผักคะน้าแตงกวาฟักทองอะไรทั้งนี้
น้องมันบอกกูบรรยายหาเลยกูบรรยายมึงไม่ปลูกเลยบอกมึงมาดูเองเลย
อันนี้ได้น้ำ5เป้ต่อ1 แคปซูล
มังคุดที่อื่นไม่ออกเนี่ยมังคุดออกทุกช่อเลย
และ 34 บาทมันแพงตรงไหน
แล้วมังคุดถ้าตัวนี้ถ้าแถงมังคุดออกแล้วโคตรรวยแล้วพี่น้องเจ้าของมีแต่มังคุด
เขาขายกันเม็ดละ 100 เขาขายเม็ดละ 100นี่ถ้าคนเข้าใจแต่
สนุกสนาน
วางปะ
คนไม่ค่อยเชื่อ
พูดง่ายว่าโอ้โห
มันไม่จริงหรอกมันไม่ได้เพราะไปเจอ
แถวแหลม
สนุกครับ
ถูกหลอกมาเยอะแล้วมาเจอ
สิงห์จะประคุณเลยราชา
สนุกสนาน
ของดีก็นั่นแหละ
ดู
ถ้ามันออกแบบเงาะทำไงอ่ะ
เจอไม้นามเมื่อขวานบินเพราะอะไร
เงาะนอกฤดูเขานั้นอ่ะ
ใช่ไหมเพราะมาความไม่เชื่อแต่
ก็ไม่รู้เลย
เจอไม้งาม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าวันไปดู
เมื่อยามขวัญบิน
ใช่แต่ไม่เป็นไร
มังคุดเดี๋ยวผมไม่แน่ถ้าว่างเดี๋ยวผมไปด้วย
วันนี้ถ้าอยากได้แบบเดิมก็ไม่ต้องฟังทำแบบเดิมๆไป
ลงเดี๋ยวไปดู คนน้องบอกโอ้โหลูก
เพราะว่า
ออกหมดเลย
ของลงผมเยอะเหมือนกัน
ถ้าอยากได้แบบใหม่ลงมาฟัง
กลับแล้ว
ใช่
ที่เปิดใจเนี่ยเห็นไหม
คุดที่จะทำ
บอกอะไรรถอยู่นี่
บอกหมดทุกคนไม่ใช่ได้สายงานเขานะแต่มันเป็นวิทยาทานอะ
กลับแล้วนะ
แต่มองแล้วอนาคตเพราะตอนนี้นี่มองไปแล้ว
รถอยู่นี่
เขาจะไม่ใช้นอกจากเราจะไปแอบทำเอง
ดอยหล่อเชียงใหม่อะไรต่างๆเขามองหมดละเพราะ
ต้องทำเองให้
ไม่ใช่
พวกเขาเยอะ
สำเร็จก่อนสิ
รถพี่สมหวัง
แต่นี่
แล้วค่อยๆจะ
อยู่
เขาทำระบบน้ำไง
มาเห็น
คนของเราไงเขาไม่ใช้
มีน้ำขึ้นมาพอตอนเช้ามาจะ
คุยอยู่ข้างล่าง
กลัวแพงใช่ไหมต้อง
เห็นสปริงรอบต้นเนี่ยจะเห็นเลย
เขากลัวแพง
ให้มาเจออาจารย์แล้วคุยเนี่ย
หลังยังไม่กลับ
ก็คุย
เขาไม่เชื่อของ
บอก
เนี่ย
ถูก
ง่าย
ทำง้อจริงๆนะ